ตักไปก็อืมอร่อยมาก โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนสนปฏิพัฒน์ นี่ไม่ได้มานานมาก ตอนนี้เราเข้ามากินร้าน <laughs> ทิวสนอะไรต่อนะ
ชื่อร้านทิวสนแล้วครับถูกแล้ว
ทิวสน น่าจะเป็นร้านอาหารของ ของค่ายใช่ไหมไอ้
สวัสดิการอืม
ตะกี้สั่งไปประมาณ สามเมนู
อืม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารกันนะคะ ที่นี่วิวดีมากเลยนะคะเอาน้องหมามาได้ด้วย
อืม
ทีมนี้เราเอาบิลลี่มาเที่ยวกันด้วยนะจ๊ะ มาแล้วค่ะเมนูแรกของหนูนะคะ อะไรนะ <laughs> ทะเลผัดชา
อืม
ใช่แล้วน่ากินมาก ชอบอ่ะ มีปลาด้วยอ่ะอืม
ชิมก่อนเป็นไง
น่าจะเผ็ดแหละจากสี เดี๋ยวเราดูเมนูต่อไปนะคะ
โอเคครับ
เมนูต่อมาจ้า แกงส้มอะไรพริกสดนะเฮีย
อืม
แกงส้ม
พริกสดปลากระพงอ่ะปลากระพง
ใช่ พริกสด
ใช่
อืมน่ากินมากอ่ะ
เออ
ขอไม่ยกนะคะ เดี๋ยวหล่น
อ่าฮะ
เดี๋ยวอดกิน อืม ดีงามมาก
ชิมเลยดิ อยากรู้
ไม่ทันชิมน้ำลายไหลแล้วอะ
อ่าฮะ
เปรี้ยว เผ็ด ร้อน อืมปลาดี
อ่า
ปลาแบบสดเลย
เออ
เนื้อมาแบบ ดีเลยเป็นชิ้นๆเลย ไม่ยุ่ยไม่เละเลิศ
อ่า เลยโอ้โห
อืมสดชื่น <laughs> มาแล้วค่ะอีกจานหนึ่งนะคะ
โอ้ชิมบ้างละไม่ไหวละ
ห่อหมกทะเลใช่ไหม
อืม
อืมอืมนี่น่ากินน่ากิน แกะเลยได้ไหม
ได้ครับแกะเลย
แกะเลยได้ไหม โอ
เฮ้ยดูน่ากินมากอะ
้ โหกุ้งกุ้งเห็นกุ้งไหมเห็นกุ้งไหม
อืม
เฮ้ยมีปูด้วยไหมใช่ปูไหม
อืม
โอ้เยอะมากเลยอะ โอ้ใหญ่กว่าถ้วยข้าวเลยอะเยอะมากจ้าครบแล้วนะคะสามเมนู บรรยากาศดี
อืม
อาหารรสชาติดี
ใช่เออรสชาติดีมาก
ใช่ใช่ใช่แซ่บมาก
แล้วก็ ใครถ้าสนใจอาหารเป็นชุดก็ได้อาหารเป็นชุดด้วย
มีอาหารเป็นเมนูให้ด้วย แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นค่าค่าเข้าสถานที่เนาะสวนสน
เออ ค่าที่เขาเรียกว่าเป็นค่าจอดรถ
เรียกอะไรค่าจอดรถอะไรอย่างงี้อ่าก็คือรถยนต์จะยี่สิบบาท
เป็นค่าบริการจอดรถอืม อืม
ก็คือเอาคูปอง
ขังตัว
<laughs> หนึ่งตัว
ขังตัว
เอาคูปองมาให้พี่เขาตอนเช็คเช็คเช็คบิล
อ่า
ก็คือได้เป็นส่วนลดนะคะ
อ่า
จำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์สิบใช่ป่ะอ่าประมาณนั้น
สิบเปอร์เซ็นต์นะสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
เดี๋ยวหมอเช็คบิลแล้วเดี๋ยวหมออัปเดตอีกทีละกัน ตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือหารคูปอง <laughs> ตั๋วตะกี้นะคะ เอาไปเป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์เช็คบิลเสร็จแล้วนะคะ
ใช่
ตะกี้อยู่ที่
หกร้อยแปดสิบหกบาท
อ่า หลังหักส่วนลดเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เราลืมไปว่าเรามีของหวานด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเหลือแต่ถ้วยแล้วจ้า <laughs> เป็นไอติม แล้วก็มีข้าวเหนียวกับ
ท็อปปิ้งข้าวเหนียวกับเอ่อมันเชื่อม
อ่า ประมาณนี้ ก็ราคาดีอยู่นะคะ ที่ดีดีคือที่ดีเลยคือรสชาติดีมาก
อืม
อร่อยชัวร์ แล้วก็วิวดีด้วยค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านละตะมะ อ่านถูกวะ
อืม
ถูกแหละ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อน แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เออ เออ เออ
แล้วก็มีอาหารตามสั่ง เครื่องยาตุ๋น เฮ้ย เครื่องตุ๋นยาจีน
เออ
แล้วก็อาหารตามสั่ง มีเมนูภาษาจีนด้วยนะแสดงว่าคนจีนน่าจะเยอะ
อ่า ได้
แล้วก็เครื่องดื่ม ไอ้ตะกี้เราสั่งอันนี้กุ้ยช่ายทอด แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดไป
ครับ
เยอะมากเมนูเยอะมาก
ได้เยอะ
แล้วก็คนเยอะด้วย
ได้
หิว เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารกันค่ะ
และ
มาแล้วของเหมียวชามแรกนะคะ เป็นบะหมี่เป็ดทุกอย่างรวมน่อง
รวมทุกอย่าง
<laughs> อืม ไม่หิว แต่สั่งทุกอย่างจ้าทุกคน
everything
มีตีนเป็ดด้วย มีตีนเป็ด
เออ
เออ บะหมี่รวมทุกอย่างนะคะนี่
เออ
น่ากินมาก
น้องอยู่ไหน
โอเค น่องอยู่นี่จ้า เป็นน่องตุ๋น
อ๋อน้องตุ๋นโอ
อืมประมาณนี้
้ ยน่ากิน
คำใหญ่มาก โอ้ย หิว หิว น้ำลายไหล ส่วนของเฮียนะคะ
อ่า
เป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาตุ๋นใช่ป่ะคะ
ข้าวเหลาเนื้อตุ๋นครับ
โอ้ย เอ็นจ้า
จ้า
น่ากินอ่ะ
เออ
ใช่ แล้วก็เป็นเนื้อตุ๋นใช่ป่ะคะ
เออหวานเจี๊ยบ
เมนูแนะนำละมุนป่า
เออ
โอเค
เชียร์เฮงลง
ประมาณนี้ น่ากินเลย
ไปครบ
น่ากินมากเลยนะคะเนี่ยดูดิ
ครบส่วนเลยน่ากินเลยเออ
ใช่ใช่ใช่โอเค
หมัก
เหลือของทอดอีกสองอย่าง แต่ว่าไม่ไหวแล้ว กินก่อนนะคะ
กินก่อน
ไออันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอดค่ะ อีกหนึ่งเมนูโปรดนะคะ อุ้ยไส้เยอะมากอะ
อืม
ไส้เยอะมาก เป็นแบบเห็ดใช่ไหม แล้วก็ผักวุ้นเส้นอะไรอย่างงี้ ทอดร้อนๆเลยนะคะ ทำตามออเดอร์ นี่ มาแล้วค่ะอีกชามหนึ่งนี่เลยกุ้ยช่ายทอดโอ้ยน่ากินมาก อันนี้เขาจะมาตามออเดอร์นะคะ ก็คือเราสั่งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะทอดมาให้ร้อนๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก <laughs> โอ้
เออเนี่ยโอ้อยู่ร้อน
น่ากินน่ากินอ๋อกรอบๆอ่ะร้อน
ๆจะพองไหม
อืมกรอบมาก อร่อย
อืม
ไม่จิ้มยังอร่อยเลย
เออดูแล้วเห็นน่ากินมาก
อืม อร่อย
ไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยเนี่ย
โอ้ยร้อน
โอเคแค่นี้ก่อนนะกินก่อนแล้วกัน
<sighs> อิ่มมาก อิ่มตะโกน คือของหมูอ่ะมันอันนี้มันเหลือแต่ซากนะ <laughs> คือเครื่องเยอะมาก
เออ
คุ้มราคากับร้อยยี่สิบบาท
ใช่
คือแบบว่าเยอะแบบเครื่องแบบเครื่องในก็เยอะเนื้อเยอะ ไก่อ่ะไม่ใช่ไก่ เป็ดน่องๆแบบแน่นมาก
เป็ด อืม
เส้นเหมือนแบบเส้นนิดเดียวเองอ่ะ
อืม
อิ่มจุกมาก เช็คบิลแล้วนะคะ อยู่ที่ห้าร้อยเท่าไหร่นะสามสิบสาม
อืม
ใช่ห้าร้อยสามสิบสามบาท
ไม่เหลือโอ้เอ็นอร่อย
ตัก ตักไปก็หืมอร่อยมาก <laughs> ตักไปก็หืมอร่อยมาก
ใช่ใช่
ส่วนของทอดคือจะบอกว่ากุ้ยช่ายเป็นอะไรที่อร่อยมากค่ะ
นี่ครับ ใช่
ในเนื้อกุ้ยช่ายเขาจะมีรสชาติของเขาด้วย ก็คือไม่ต้องจิ้มก็อร่อยปอเปี๊ยะทอดก็อร่อย คือมันอร่อยมากมันไม่เหลืออะไรเลยดู
เออ
ตอนนี้ฝนตกแล้วจ้า เดี๋ยวกลับโรงแรมกันก่อนนะคะ